สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาเด็กๆไปตะลุยเมืองไดโนเสาร์กันค่ะ ก็คือที่พัทยาไดโนเสาร์คิงดอมนะคะ ตั้งอยู่โซนอำเภอบางละมุงค่ะ ทางไปพัทยานี่จอดรถกว้างขวางมากนะคะ
ได้แล้วเอง
ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีที่จอด พอมาถึงนะคะ ตอนนี้เราใช้เป็นคูปองนะคะ เราก็ต้องไปแลก ใบเสร็จนะคะ ตรงนี้ก่อนเลยค่ะ แล้วก็วัดส่วนสูงน้องนะคะ ถ้าเกิดน้องส่วนสูงต่ำกว่า เก้าสิบ เซนก็เข้าฟรีไปเลยค่ะน้องที่มีความสูงตั้งแต่
ส่วน
เก้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ ก็จะเป็นราคาบัตรเด็กค่ะ ส่วนน้องที่สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปก็จะเป็นราคาบัตรโตนะ สามารถสอบถามราคาหน้างานได้ทีเข้าไปในงานแล้วนะคะ
พอเราแลกบัตร
ก็คือพี่พนักงานเขาก็จะแนะนำค่ะว่าให้เดินตรงไหนก่อนนะคะ แล้วก็มาออกมาทางออกนะคะ ก็จะทำให้ไม่เสียเวลาค่ะ เพราะว่าในนั้นก็จะกว้างพอสมควรนะคะระหว่างทางนะคะที่เราเดินไปตามทางค่ะ
แล้ว
ก็จะมีน้องๆไดโนเสาร์นะคะ หลากหลายสายพันธุ์มากเลย ก็คือตลอดทางเลย แล้วระหว่างทางเขาก็จะมีกิจกรรมนะคะ แต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ ให้เราสามารถซื้อกิจกรรมเพิ่มในนั้นได้ด้วยนะ
พอเราเดิน
เข้าไปนะคะโซนแรกตัวนี้น่าจะเป็นโซนไดโนสกูตเตอร์นะคะ ก็นี่ค่ะเขาก็จะมีจุดจำหน่ายบัตรกิจกรรมตรงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามพนักงานได้เลยนะคะ ว่ามีราคาเท่าไหร่บ้างก็ประมาณนี้เราเดินชมน้องไดโนเสาร์ไปเลยนะคะ
และระหว่างทางที่นะคะ
ก็จะมีจุดถ่ายรูปเยอะมากๆเลย แล้วตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นไดโนไรเดอร์นะคะ ก็จะมีค่ากิจกรรมนะ ก็เลยลองสอบถาม น้องๆดูนะคะว่าค่าบัตรเท่าไหร่ค่ะ แล้วพอเราเดินไปอยากจะบอกว่าน้องไดโนเสาร์นะ แต่ละจุดมีเสียงด้วยนะ แล้วก็สามารถขยับตัวได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุด ที่ให้ถ่ายรูปนะคะ แล้วพอเดินไปตรงโน้นเลยค่ะ นี่ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีน้องไดโนเสาร์หลากสายพันธุ์ แล้วตรงนี้น่าจะเป็นรถไฟไดโนนะคะ นี่ค่ะ ถ้าซื้อบัตรกิจกรรมก็สามารถ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไดโนที่ เอาไว้ถ่ายรูปได้นะคะ ถ้าเกิดใครๆอยากถ่ายรูปกับน้องหรือว่าจะมาเล่นไดโนไรเดอร์ก็มาขี่ตรงนี้ได้เลย แล้วตอนนี้ก็ระหว่างทางเขาก็จะมีอุโมงค์นะคะ ให้ชมรูปปั้นของน้องไดโนเสาร์นะคะ เขาก็จะแบ่งโซนน้องไดโนเสาร์เลยนะคะ ว่าเป็นสายพันธุ์ประเภทไหนค่ะ มีสายพันธุ์อย่างเช่นกินพืชหรือว่าสายพันธุ์ที่กินเนื้อนะคะ มีหมดเลยทุกคน อยากจะบอกว่าเด็กตื่นตาตื่นใจแล้วโซนต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็น mini zoo ก็จะมีน้องสัตว์หลากหลายสายพันธุ์เลยนะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันค่ะว่ามีน้องอะไรบ้างนะ นอกจากน้องไดโนเสาร์แล้วเขาจะมีสัตว์ตัวอื่นๆด้วยนะ ทุกคนตรงนี้เขาจะเป็นโซน ขุดฟอสซิลนะคะ ก็สนุกไปอีกแบบค่ะ ก็จะมีค่ากิจกรรมนะคะ ลองถามดูได้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะน้องเต่า ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ อยากให้อาหารสัตว์ก็สามารถซื้อคูปองให้อาหารสัตว์ได้นะ ก็ราคาประมาณ ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะซื้อให้น้องตัวไหนก็ซื้อได้เลย น้องสัตว์มีหลากหลายมากเลยค่ะ นี่เป็นน้องหมูนะ อันนี้พันธุ์อะไรเราไม่แน่ใจนะ จะเป็นพันธุ์เล็กค่ะ แล้วก็จะเป็นน้องไก่ ก็เป็นน้องไก่หลากหลายสายพันธุ์นะคะ นี่มีน้องหมูอยู่บนรถด้วย อันนี้น่าจะเป็นนกกระจอกเทศนะ ที่นี่เขาจะปล่อยน้องสัตว์ออกมาเป็นธรรมชาติมากนะ ให้มาวิ่งเล่นเดินเล่นข้างนอกได้เลย ไม่ได้มีกรงนะ นอกจากว่าน้องสัตว์ที่ตัวใหญ่ๆที่เป็นพันธุ์พ่อพันธุ์แม่ อันนั้นเขาก็จะเอาไว้ในกรงนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีน้องเป็ดน้องห่านนี่ค่ะ เขาก็ปล่อยออกมาข้างนอกเลย อันนี้เป็นน้องแพะ อันนี้เขาน่าจะล่ามส้มไว้นะคะ เพราะว่าตัวโตแล้ว เนี่ยค่ะ แล้วน้องแพะ อันนี้เป็นพันธุ์อะไรไม่แน่ใจนะคะ เขาจะมีสายพันธุ์บอกไว้อยู่ พ่อพ่อแม่แม่ถ้าพาน้องมาเที่ยวพัทยาอย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ คือคุ้มค่ามากเลย ทั้งได้ดูน้องไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็ยังได้ชมสวนสัตว์ให้อาหารสัตว์หลากหลายด้วยเหมือนได้มาสวนสัตว์ที่นี่ด้วยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ ก็คือตอนนี้เรามีคูปองนะคะ อยู่หลายใบเลย ถ้าใครสนใจนะคะ
ถ้าใครสนใจ
ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกก็ซื้อที่หน้างานได้นะ แต่ว่าในสองคูปองก็จะได้ราคาที่พิเศษกว่านิดนึงค่ะ ส่วนวันเปิดปิดของที่นี่นะคะ เขาจะเปิดทุกวันนะ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ ทุกคน ก็คือเปิดทุกวันเลยค่ะ ไม่มีวันหยุดนะ ลูกสาวเรานะคะ ชอบน้องแพะตัวนี้มากเลยนะ น้องแพะตัวนี้ขี้เล่นมาก แล้วก็ให้จับเลยนะ ไม่เป็นอะไรนะคะ น้องไม่กัดนะคะ น้องน่ารัก แต่ใดคือน้องห่านที่นี่สะอาดมากตัวขาวจั๊วะ อันนี้เป็นน้องช้างแต่ว่าเป็นช้างปลอมนะคะ อันนี้เราเดินมาจะถึงทางออกแล้วนะคะ ก็จะมีน้องไดโนเสาร์นะคะ ออกมาบ๊ายบายตรงนี้ด้วยนะ แล้วเขาก็จะมีทางออกทางเดียวอยู่ตรงนู้น แล้วก็จะมีขายของนี่ค่ะ ไดโนเสาร์ตัวนี้เขาจะมีออกมาเป็นรอบๆนะคะ ลองดูที่หน้างานอีกทีได้ ส่วนทางออกก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ออกได้ทางเดียวนะคะ ระหว่างเราเดินออกนะ ก็จะมีของที่ระลึกจำหน่ายค่ะ เป็นรูปปั้นไดโนเสาร์ต่างๆนะคะ กระเป๋าเอยหมวกเอยก็ มีเยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดใครแวะมาก็แวะซื้อกลับนะคะ เป็นของที่ระลึกกันได้นะคะ